สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติพระพิฆเนศมหาเทพแห่งปัญญาและการขจัดอุปสรรค ส่วนที่ หนึ่ง การรู้จักองค์เทพและปรัชญาสัญลักษณ์ พระพิฆเนศหรือพระคเนศทรงเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ได้รับความเคารพสูงสุดทั่วโลก โดยเฉพาะในศาสนาฮินดูและกลุ่มผู้นับถือสายมูเตลูในเอเชีย พระองค์ทรงเป็นโอรสของพระศิวะ มหาเทพผู้ทำลาย และพระแม่ปารวตี มหาเทวีแห่งพลังและอำนาจ ความหมายของพระนามและบทบาท พระองค์มีหลายพระนาม แต่ที่สำคัญคือ คณปติ ผู้เป็นใหญ่แห่งคณะบริวารของพระศิวะ และวิคเนศสร เทพผู้เป็นใหญ่เหนือบรรดาอุปสรรค พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นปฐมบูชา หมายถึงเทพที่จะต้องได้รับการสักการะก่อนเทพองค์ใด ๆ ในการประกอบพิธีกรรมทุกชนิด เพื่อให้พิธีนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี การตีความสัญลักษณ์ทางกายภาพ องค์ประกอบทางกายภาพของพระพิฆเนศทุกส่วน ล้วนมีความหมายเชิงปรัชญาลึกซึ้ง ซึ่งคุณสามารถใช้ขยายความได้หลายนาที เช่น พระเศียรช้าง หมายถึงความฉลาดเฉลียว ภูมิปัญญา และความทรงจำอันยิ่งใหญ่ พระกรรณใหญ่ หรือหู สื่อถึงการรับฟังความรู้และธรรมะอย่างตั้งใจ แยกแยะว่าสิ่งใดควรรับฟังและสิ่งใดไม่ควรรับฟัง งวง สื่อถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ของเสียงโอม อันเป็นเสียงแรกของจักรวาล และความสามารถในการปรับตัวรับรู้ได้ทุกสภาวะ สี่กร แสดงถึงอำนาจในการควบคุมธรรมชาติทั้งสี่ทิศ และสี่คุณสมบัติหลักของจิต คือ อัตตา ปัญญา ความปรารถนา และจิตใจ หนู หรือมุสิกะ สัตว์พาหนะที่ทรงประทับ หมายถึงการควบคุมกิเลสหรือความปรารถนาของมนุษย์ ซึ่งหากปล่อยไปก็จะนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ติดขัด ส่วนที่สอง ตำนานกำเนิดที่แตกต่างและการพลีกรรม หัวใจสำคัญที่เล่าให้ยาวนานและน่าสนใจ คือการเล่าตำนานกำเนิด ซึ่งมีหลายฉบับ แต่ฉบับที่ได้รับความนิยมที่สุดคือ ตำนานที่หนึ่งกำเนิดจากพระแม่ปารวตี ฉบับหลัก ความต้องการบริวาร พระแม่ปารวตีรู้สึกไม่สะดวกใจที่จะต้องใช้บริวารของพระศิวะในการรับใช้ส่วนพระองค์ จึงนำเอาเหงื่อไคลและเครื่องประทินผิวมาปั้นเป็นเด็กชายรูปงาม แล้วชุบชีวิตขึ้นมาเป็นบุตร ความจงรักภักดี พระแม่สั่งให้เทพกุมารนี้เฝ้าหน้าประตูห้องส่งน้ำ ห้ามใครเข้าโดยเด็ดขาด ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เมื่อพระศิวะเสด็จกลับมาจะเข้าไปในห้อง แต่ถูกเทพกุมารขวางไว้ การต่อสู้จึงเกิดขึ้นด้วยความไม่รู้ว่าเป็นพ่อลูกกัน ศีรษะที่ถูกตัด พระศิวะใช้ตรีศูลตัดศีรษะเทพกุมารขาดลง ทันทีที่พระแม่ปารวตีทราบ ก็ทรงพิโรธอย่างรุนแรงจนจักรวาลปั่นป่วน การชุบชีวิตด้วยเศียรช้าง เพื่อระงับความโกรธของพระแม่ พระศิวะจึงสั่งให้คณะบริวารไปนำศีรษะสิ่งมีชีวิตแรกที่พบมาต่อกับร่างของบุตรชาย ซึ่งก็ได้ศีรษะช้างมาต่อ จึงมีพระนามใหม่ว่า คชานะ ผู้มีหน้าเป็นช้าง ตำนานที่สอง การสร้างขึ้นเป็นเทพแห่งอุปสรรค บทบาทซับซ้อน ในบางคัมภีร์กล่าวว่าพระศิวะได้สร้างพระพิฆเนศขึ้นมาเอง ตามคำร้องขอของเหล่าทเวทเทพ โดยมีวัตถุประสงค์เริ่มแรกให้พระองค์เป็นผู้บันดาลอุปสรรค เพื่อคอยขัดขวางและทดสอบคนชั่วหรืออสูรที่บำเพ็ญตบะแล้วขอพรไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งภายหลังบทบาทนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นผู้ขจัดอุปสรรคให้แก่ผู้มีคุณธรรม ที่มาของงาเดียว เอกทันตะ การเสียสละเพื่อปัญญา เมื่อครั้งฤาษีวยาสเล่ามหากาพย์มหาภารตะ และให้พระพิฆเนศเป็นผู้จดจาน เมื่อเหล็กจานหัก พระพิฆเนศได้หักงาข้างขวาของตนเองมาใช้แทน เป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละทุกสิ่งเพื่อคงไว้ซึ่งความรู้และปัญญา อาวุธปราบอสูร บางตำนานเล่าว่า งาหักจากการต่อสู้กับอสูรคัชมุก โดยพระพิฆเนศใช้งาที่หักนั้นขว้างเข้าใส่อสูรตนนั้นเพื่อปราบมาร ส่วนที่สาม สติปัญญาสูงสุดและการอวตาร ปัญญาเหนือพละกำลัง การวิ่งรอบโลก เมื่อครั้งที่พระศิวะให้พระโอรสทั้งสอง คือพระพิฆเนศและพระขันธกุมาร สกันทะ แข่งขันวิ่งรอบโลกเพื่อชิงรางวัล พระขันธกุมารใช้พละกำลังและความเร็วในการเหาะเหินไปทั่วโลก พระพิฆเนศเพียงแค่เดินวนรอบพระบิดาและพระมารดาแล้วกล่าวว่า พ่อแม่คือโลกทั้งใบของลูก ทำให้พระศิวะพอพระทัยอย่างยิ่ง และตัดสินให้พระพิฆเนศเป็นผู้ชนะ เพราะทรงใช้ปัญญาและความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลัง พระพิฆเนศอวตาร สามสิบสอง ปาง เพื่อให้เนื้อหาละเอียด คุณสามารถกล่าวถึงการอวตารเพื่อปราบกิเลสและอสูรต่างๆ โดยยกตัวอย่างปางสำคัญสำคัญเช่น ปางบาลกนปติ ปางภาคเด็ก ที่ให้ความสุขความบริสุทธิ์ ปางเหรัมพะกนปติ ปางห้าเศียรประทับบนราชสีห์เป็นปางแห่งอำนาจและการปกป้องคุ้มครอง ปางนิตยะกนปติ ปางไร่รำ เป็นบรมครูแห่งศิลปะและการแสดง ส่วนที่ สี่ บทบาทในปัจจุบันและการบูชา บทบาทในสังคมไทยและศิลปะ ในประเทศไทย พระพิฆเนศถูกนับถืออย่างกว้างขวางในฐานะบรมครูแห่งศิลปะวิทยาการ ถูกเคารพโดยศิลปิน นักแสดง และนักศึกษา นอกจากนี้ยังเป็นเทพที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักธุรกิจ และผู้ที่ต้องใช้ปัญญาในการจัดการปัญหา หลักการบูชาที่ถูกต้อง ปฐมบูชา ย้ำความสำคัญว่าต้องบูชาก่อนเทพอื่น เครื่องถวาย ควรเป็นผลไม้ นม น้ำ และขนมโมทก หรือลาดู ขนมที่พระองค์โปรดปราน ห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด บทสวด เน้นการสวดมนต์ด้วยใจสงบ โดยเฉพาะคาถาหลัด โอมสีคเนสายะนมหา ข้อคิดเชิงปรัชญา การบูชาพระพิฆเนศคือการให้ความเคารพต่อปัญญา ความมุ่งมั่น และความกตัญญู การประสบความสำเร็จไม่ได้มาจากพรเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการใช้สติปัญญาอย่างรอบด้าน เหมือนที่พระพิฆเนศเอาชนะอุปสรรคด้วยปัญญาเสมอมา